ค่ะกับรางวัลนี้เป็นยังไงบ้างคะ
大家好หนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสาม
大家好
大家好แค่นี้แหละ
我是แบงกี้
我ชื่อมอสลงครับ
นี่ก็วันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ร่วมงานเว่ยโป๋ในวันนี้ครับก็คือจริงๆงานวันนี้มันคือเป็นงานที่ทรงเกียรติมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆรวมเซเลบดารามากมายเลยนะครับแล้วก็รางวัลวันนี้ก็นี่มีผมได้ด้วยนะครับแล้วก็มอสก็ได้ด้วย
อุ้ยเป็นทางการมาก แต่คนละรางวัลนะฮะ
ใช่ก็อยากจะบอกว่า คือด้วยความที่เราก็เข้าสู่วงการแบบนักแสดงมามานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้รับรางวัลเงี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบ กำลังใจที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมันดีแล้วนะอยู่ต้องสู้ต่อไปเพราะว่าก็ยอมรับว่ามีหลายช่วงที่เราก็มีท้อบ้างเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็สู้ๆเนี่ยวันนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนก็คิดถึงนะครับ
เออ
คิดถึงกันหรือเปล่าอ้าว
ไม่มีทุเรียนมา
อะไรนะ
ตะกี้พูดว่าไม่อ่ะ
เออไม่มีทุเรียนมา
ได้ครั้งหน้าเดี๋ยวเอาทุเรียนมาให้
เออเอาเป็นชื่อรางวัลรางวัลเกี่ยวกับอะไร
อันของผมนะครับก็คือเป็นรางวัลความจึ้งแห่งปี
<laughs> เออโอ้โห พ่อจำไม่ได้
แกอย่าโป๊ะกันส
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ิ
Thailand Most Shining Artist นะครับผม
ใช
จ่ริงๆอ่ะ รางวัลเนี้ยผมไม่ใช่ของผมนะ เป็นของเขา เพราะเขาเป็นคนที่แบบ
ถูกต้องครับ
<laughs> ให้ฉัน
พูดอะไรพูดแล้ว
ให้ฉันชมก่อน
เรารับไปก่อน
เพราะว่าจริงๆจริงๆผมเป็นคนที่อย่างที่บอกเนาะผมขี้อายแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรเงี้ย พอผมมายืนอยู่จุดนี้คือเป็นนักแสดงแล้วก็ต้องทำได้หลาย ๆ อย่างเนาะต้องไปแข่งขันอีกเยอะแยะมากมายทุกคนก็รู้ว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยเขาเรียกว่าวงการนี้การแข่งขันมันสูงมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วผมเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ซึ่งแบงกี้นี่แหละเขาเขาเป็นคนที่ช่วยผมเมื่อสี่ปีที่แล้ว ให้ผมแบบว่าเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้น จนได้รางวัลนี้อีกสี่ปีต่อมาครับผม
โอ
ผ้มก็เลย
ตบมือสิครับรออะไร
ผมก็เลยยกรางวัลนี้ให้เป็นรางวัลของแบงกี้ครับ
สุดยอดก็
ถ้าไม่มีเขาเราจะไม่แบบ shining ขึ้นมาแบบนี้ได้เลย
ผมมั่นใจว่าไม่ไม่มีแน่นอนเพราะว่าเขาคือคนที่เป็นแรงกระตุ้นหลัก
เออ อ่า
ที่ทำให้ผมแบบว่ากล้ามากมากขึ้นแล้วกันครับ ผมเป็นคนที่กลัว
อ่า
ไม่กล้าออกจาก safe zone
อ่า
ซึ่งถ้าเขาไม่เข็นผมเนี่ย ผมก็คงไม่ได้มายืนสัมภาษณ์วันนี้ <laughs> ใช่ครับ
เขาทำอะไรบ้างอะที่ทำให้เรากล้าขึ้น
ทำอะไรบ้างทุกอย่างเลยครับ การแสดงการพูดสอนให้ผมแบบเข้าเข้าสังคมสบตาคนต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมแบบว่าอายมาก เพราะว่าเป็นเด็กแบบจากต่างจังหวัดอะเนาะเราก็ไม่ไม่ได้มีความกล้าขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นคนขี้เขิน ก็แต่ว่าวันนี้ก็ ปีกล้าขาแข็งแล้วฮะ <laughs> ปีกล้าขาแข็งมากขึ้น แล้วก็รู้จักอะไรเยอะมากขึ้นครับ
เอาที่กล้าสบตาคนมากขึ้นหมายถึงว่าซ้อมสบตากับเขา
อุ้ยสาววายมากเลยทุกคนครับมีสาววายหนึ่งอัตราครับ
แล้วก็ก็สบตากันก็ประมาณนึงฮะ
อ่า
เอ๊ะ
มันเป็นยังไงเลี้ยงมากับมือรู้สึกว่าเขา
ครับ
shining
ทุกคนรู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นไหมล่ะ ใช่ไหมผมอะรู้สึกว่ามอสเป็นคนที่ก้าวกระโดดมากๆหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่พยายามทำทุกๆวันให้ดีขึ้นเสมออะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นเขาอะหล่อขึ้นในทุกๆวันเพราะฉะนั้นอะรางวัลเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่ว่าผมมันเป็นเพราะตัวเขาที่พยายามด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็ อยากให้ชมตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้อายใช่ไหมฮะแต่ว่าพอ เขาเรียกว่า พอเราพูดอะไรไปเขาก็จะมีความแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรรับไปเลยใครชมว่าหล่อเออแกหล่ออะไรเงี้ย
ก็ได้ก็ได้หรอกก็หรอก
ใช่ เก่งขึ้นมากในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับ ใช่ ของผมเหรออันนี้ก็คือรางวัล WeiboGala
ไม่ใช่
Culture อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้
คืออันนี้นะครับ Weibo Thailand Most Refreshing Artist นะครับก็ ก็เป็นรางวัลที่เขาเรียกว่า พูดเกี่ยวกับการทำงานอย่างแบบสม่ำเสมอแล้วก็มันทำให้เราก้าวกระโดดไปสู่เขาเรียกว่าแฟนๆชาวต่างชาติอย่างชาวจีนอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเราก็เป็นซีรีส์ที่พูดภาษาไทยแล้วก็เป็นมาจากประเทศไทยใช่ไหมครับแต่ก็มีแฟนๆมากมายที่พยายามที่จะสนับสนุนเราพยายามที่จะเข้าใจเราพยายามจะดูคอนเทนต์ของเราอะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณมากๆแล้วก็อย่างวันนี้ก็ มันทำให้เห็นเราว่าความพยายามของเรานะครับได้ไปถึงประเทศจีนแล้ว
เออ
ก็หวังว่าทุกๆคนก็จะยังติดตามแล้วก็สนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะครับใช่
อะไรอะไรที่ทำให้แบบว่าแบงค์แบบรู้สึกว่าเราแบบมีกำลังใจในการพยายามอยู่เสมอเสมอเสมอ
ก็ต้องยอมรับว่าผมมาโชคดีมากที่มีแรงสนับสนุนจากเขาเรียกว่าที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ Star Hunter Entertainment หรือว่า ไอ ซี อี อะไรเงี้ยก็คอยสนับสนุนทุกๆโอกาสผมเสมออะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงแฟนๆด้วย
คอยมอบโปรเจกต์ดีๆให้เนาะ
แฟนๆก็คอยพูดเขาเรียกว่าให้กำลังใจเราตลอดอะไรเงี้ยครับคือ โชคดีอีกเรื่องนึงคือผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศบ่อยเรามีจัดแฟนมิทติ้งอยู่เกือบทุกเดือนอะไรเงี้ย เพราะงั้นการที่ไปเห็นแฟนๆที่เขาพยายามเพื่อเราอยู่ไกลจากเรามากๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะเราต้องแบบ เขาเรียกว่าสู้เพราะว่าขนาดเขายังสู้กับเราขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กับเขาด้วยเช่นกันนะครับก็หลายๆองค์ประกอบมันทำให้ผมกลายมาเป็นผมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับผม
อ่ะแล้วคนข้างๆเกี่ยวได้ไหมคะ
ก็ต้องเกี่ยวสิ
อาจจะมี
เกี่ยว
<laughs>
<laughs> ขี้งอนมากขี้น้อยใจจังอ่ะ ใช่ก็จริงๆเราก็ช่วยเหลือกันมาผมอะเชื่อว่าไม่ไม่ว่ามอสเองหรือแบงค์เองอะถ้ามีความฝันจะทำอะไรทำด้วยตัวของเขาเองสามารถทำได้แต่อาจจะไม่เร็วขนาดนี้เป็นเพราะเรามีกันและกันมันเลยทำให้ทุกอย่างมันไวขึ้นแล้วก็ทุกอย่างในการเดินทางมันมันไปได้ไวขึ้นอะไรเงี้ยครับยอมรับว่ามันมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างอุปสรรคเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองว่า สิ่งนั้นมันทำให้เรา เป็นวันนี้ก็รู้สึกว่าเออภูมิใจที่ที่ผ่านอะไรหลายอย่างมาได้ใช่
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปด้วยกันไปได้ไกลแคมเปญอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เป็นโปรโมทซีรีส์ใหม่
อุ้
เอ้ย
ย
ซีรีส์ใหม่อะไรนะแบงค์ไหนลองขายสิ
ก็เร็วๆนี้นะครับ จะมีโปรเจกต์เขาเรียกว่ากับทางไอชีอีนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก ก็ขอบคุณทางไอชีอีมากๆ ที่ให้โอกาส MOSBANK อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พูดเลยว่าจะทำให้เต็มที่ วันเปิดตัวอะไรเงี้ย ผมต้องเห็นทุกคนนะ
<laughs>
สัญญาไหม
แล้วมีทุเรียนมาด้วยไหมวันนั้นอะ
คือมันจะเหม็นหรือเปล่า
มีทุเรียนไหม
จะพยายามปริ้นรูปทุเรียนมา
ไม่ยามจะให้ผมเอาเข้ามาไหม นั่นแหละก็สิ้นปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์ให้ได้ดูแน่นอนครับ พูดเลยว่าจะทำให้เต็มที่แน่นอน
ตะลึงตะลึง ตะลึงแน่นอน
ช่วงนี้ไปฟิตเนสเลยนะ
เออ
คือผมคือปั๊มกล้ามปั๊มหุ่นเลยนะ ใช่ได้เห็นความเซ็กซี่แน่นอน
อ้าม อ้ามไปฟิตเนสอ้าม
อะไร ใส่ร้าย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นจริงเล่นจริงครับเห็นกระตา
ไม่จริงครับ
ยังไง
แล้วไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
ไปด้วยกันบ้าง ไม่เพราะว่าเพราะผมมีเทรนเนอร์ด้วย
ไปด้วยกันบ้างเพราะเรามีเทรนเนอร์คนละคนไงใช่ใช่ใช่
แล้วก็บางทีให้เขามา train ด้วยอะไรเงี้ยสลับกันอะไรเงี้ยครับ ใช่
เขาไม่ต้องมีผมก็ได้ครับช่วงนี้
อู้น้อยใจอีกแล้ว
แล้วจากเนี้ย ทำไมรับบทคนน้อยใจจังวะ
mood เปลี่ยนตลอดเวลา
ไม่ต้องเขาไม่ไม่ต้องมีผมก็ได้เพราะเขาว่าเก่งมากแล้วตอนนี้อ่า
ใช่
ซีรีส์อะไรยังไม่มาเหรอคะ
คือยังบอกไม่ได้ครับ แต่ว่าอยากให้รอติดตาม เพราะว่าก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามาก เพราะว่ามันคือระหว่างไทยจีน เพราะงั้นน่ะมันก็เหมาะกับงานวันนี้มากๆ ก็ต้องฝากติดตามนะครับ
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ แล้วก็แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผม
ใช่ ตอนนี้ต้องคอยสบตาผู้ใหญ่เล็กน้อยว่าเอ๊ะพูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ยืนยืนยืน แต่แต่แต่
หันมองอ่ะถ้ายิ้มอยู่แปลว่าอ่ะยังได้อยู่
แล้วก็ แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ครับผมสิ้นปีนี้เช่นกันครับเป็น on air แล้วที่โรงภาพยนตร์ครับชื่อเรื่องว่าตาโขน
ว้าว
ปิดกล้องไปแล้วครับตอนนี้กำลังตัดต่อแล้วก็กำลังจะปล่อยครับผมเขาเรียกว่า teaser ออกมาแล้วก็ใกล้จะได้ดูแล้วครับผม
ใช่ อาพูดได้
ยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่
<laughs> ทุกคนต้องไปดูกันนะสนุกมาก
จริงครับจริงครับ
เพราะว่าผมอ่ะไปไปดูเบื้องหลังมาตลอด ก็รู้สึกว่าแบบทีมงานทุกคนแบบตั้งใจมาก
อ้าว
เพราะงั้นอ่ะอยากให้ทุกคนไปช่วยสนับสนุนนะครับ
ไอเราคิดว่าดู teaser มาแล้วเปล่าดูเบื้องหลัง
ฉันจะไปดู teaser ได้ยังไงล่ะ รางวัลนี้หนักมากเลยนะ
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
แต่มันมันหนักมาเพราะว่าแบบ
มันอิ่มอกอิ่มใจ ใช่ แล้วก็
มันหนักความสุขมันหนักความสุข
เออจะล้นออกมาเลยนะ
จนไหลออกจากตา
อุ้ยคิดถึงทุกคนมากเลยนะ ไม่ได้สัมภาษณ์นานมากเลยเนาะ
มอยแล้วตอนนี้เมามอยแล้ว
เออมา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 
จริง แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีแฟนๆแซวเยอะมาก เพราะว่าผมได้พูดวลีเด็ดไปบนเวทีด้วย ผมบอกว่า我不是朋友
โย
我是宝贝แปลว่าผมอ่ะไม่ไม่ใช่เพื่อนนะครับ ผมเป็นที่รักของทุกคน
เออเป็น feel แบบผมเป็น babe คุณนะครับอะไรอย่างงี้แต่มันเป็นแบบเป็นคำว่าเป่าเป้ย
ใช่
เออ
นะ
แล้วเราอ่ะแล้วเรา
ไม่ได้พูดอะไรครับฟังเขาอย่างเดียว
เขาอวยผมบนเวทีอยู่นั่นบอกว่าจะมาอวยกันทำไม
ก็ไม่รู้จะอวยแล้วก็เราก็จริงๆผมเตรียมสคริปต์มาแล้วแต่ว่าพอขึ้นไปข้างบนแล้วมันมันอึ้งมัน
ไฟมันแรง
ไฟมันแรงมากแล้วผมก็เลยโอเคงั้นพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดแล้วกันเอาอยู่ๆไปเข้า
ใช่
partner เฉยเลย <laughs> คือเตรียมมาก็ต้องขอบคุณรางวัลก่อนอ้าวไม่ใช่ไปขอบคุณเขาก่อน
ในใจแกมีแต่ฉันเหรอ
ก็ในใจไม่เคยมีผู้ใด
โอ้ย
ไปงานได้เลยค่ะ
<laughs>
พบสาววายครับทุกคนตำรวจครับ
ผมสาววายถือกล้องหลายอัตรา
ใช่ นั่นแหละก็ฉิงตัวตะกวนเจ้านะก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับก็นี่ก็สี่กับห้าปีแล้วที่เดินทางร่วมกันมาก็ยังเหนียวแน่นแล้วก็สนับสนุนกันโดยตลอด
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ผมก็ จะทำให้เต็มที่แบบ I I try my best นะ for you guys thank you for your share up Moss and Bank แล้วก็ สิ้นปีนี้ได้เจอกับ Big Project แน่นอนฝากด้วยนะครับ
เจอกันนะครับ
ต้องเจอทุกคนด้วยนะที่นี่ด้วย ล็อกคิวแล้วนะครับ
เจอกันสิ้นปีนะครับ ขอบคุณครับ
谢谢大家。